สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้า คละกันนิดหนึ่งนะคะผ้าเขียนทองผ้าไหลลีลาวดีหรือว่าผ้าโทนสีธรรมชาตินะคะสนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนค่ะชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้าทอยกดอกลาย ลีลาวดีค่ะ โฮลนะคะโฮลลีลาวดีไม่ค่อยมีมานะคะ เพิ่งเจอผืนแรกนะคะเป็นผ้าโฮล เชิงล่างนะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดี ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะมีหน้านางชายคลุยค่ะ นี่ โทนสีธรรมชาตินะคะลายโฮลค่ะ ไม่ค่อยมีมานะคะโฮล อันนี้อาบน้ำยาแล้ว ช่วงนี้คนก็จะพลุกพล่านนิดหนึ่งนะคะต้องขออภัยด้วยนี่ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะมีหน้านางชายครุยนะคะให้ราคาพิเศษ สี่พันห้าร้อย บาทอาบน้ำยาแล้ว พร้อมส่งเลยค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วค่ะ นี่ค่ะอาบน้ำยารอแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอกลาย ลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะนี่ โทนสีธรรมชาตินะคะผ้าทอยกดอกลายลีลาวดี นี่ อาบน้ำยาแล้วเนื้อสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สนใจทักมานะคะ สี่พันห้าร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีอาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะผืนนี้ พร้อมส่งเลยค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าเขียนทองค่ะ ผ้าเขียนทองกวางเขียนทองสวยๆเลยเป็นห้าตะโกโทยุกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะมีหน้านางชายคุยแล้วมาเขียนทองนะคะ เวลาเขียนทองแล้วก็พับ นี่ค่ะ ผ้าเขียนทองนะคะ นี่กวางแม่นะคะกวางสวยๆ กวางนะคะ กวางเขียนทองสวยๆเลยนะคะ สนใจทักมานะคะ ลดให้นะคะ แปดพันสามร้อย บาทค่ะ แปดพันสามร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ กวางคือ เขียนทองแล้วก็ไปอาบน้ำยาแล้วนะคะ พร้อมส่งได้เลยค่ะ กวางเขียนทองสวยๆเลย เสียงเครื่องบินนะคะ ไลฟ์ไปก็ฟังสถานการณ์รอบข้างไปนะคะรอบตัวไป ผืนต่อไปค่ะ นกยูงค่ะ นี่ค่ะ ยูงลำแพนสวยๆนะคะยูงลำแพน เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะคะแต่เราก็ต้องทำมาหากินนะคะ ค่ะ คือพับไว้นะคะพับไว้แล้วเขาก็จะ ที่เขียนทองนะคะก็คือเป็นเป็น กาวชนิดหนึ่งนะคะก็จะติดติดกันบ้างถ้าพับติดกันนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่ลอกด้วยนะคะยกเว้นว่าไป ทรหดจริงๆนะคะถึงจะลอก นี่ค่ะนกยูงลำแพนนะคะ นี่ค่ะ ยุงลำแพนนะคะ ลดให้พิเศษถ้าท่านใดสนใจนะคะ แปดพัน บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ ยุงลำแพน แปดพัน บาทนะคะ ส่งฟรี สนใจทักมาค่ะ อันไหนลดได้เราลดให้เลยนะคะ ช่วงนี้ พื้นต่อไปค่ะ พญานาคค่ะ พญานาคเป็นห้าตะกอนะคะ เป็นห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ พับพับไว้นะคะ เราก็ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ เขาติดกันก็จริงนะคะ แต่ลอกก็ไม่ได้ติดมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเราพับไว้ นะคะ พับไว้ อ่า พับใส่ไม้แขวนไว้นะคะ พอพับไว้ใส่ไม้แขวนไว้ แล้วก็ อ่า เราบางทีก็ไป อ่า เอาผ้าไปขายที่ตลาดนัด ผืนนี้ใหญ่มากนะคะ สองเมตรกว่า นี่ค่ะ เขาก็จะติดติดกันแต่ไม่ลอกนะคะ นี่ค่ะ หน้าเขียนทองนะคะ แปดพันสามร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ อันนี้อาบน้ำยา คือเขียนทองเสร็จแล้วอาบน้ำยาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูรอยก่อน รอยพับก่อนนะคะ พยายามให้ได้รอยเดิมนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดรอยใหม่ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ